เราเข้ามาในพระอุโบสถของวัดงำเมืองนะคะ นี่นะคะ พระประธานในโบสถ์หรือพระประธานในววิหารนะคะ สวยงามมากนะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ นี่วัน ขออนุญาตนะคะ เนาะ เขาไม่ให้ปิดทองนะคะ สวยนะคะ สาธุเนาะ นี่คือพระประธานนะคะ พระ ในพระวิหารหรือพระอุโบสถของวัดงำเมืองนะคะ สวยงามมากนะคะ สาธุ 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 บุญบารมีนะคะ ที่ลูกได้มา นมัสการนะคะ ขอให้ลูกเจริญรุ่งเรืองนะคะ และให้ เอฟ ซี ของลูกทุกๆคนนะคะ ที่ได้ดูคลิปนี้ก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง สมความมุ่งมา่ปรารถนาคิดอะไรก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ หลวงพ่อเนาะ สาธุ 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 เสียงเขาลูบของเนาะ เสียงดังมากเลยนะคะ ผู้ใดเนาะลูบของ เสียงดังจังเลย ยังไงก็ฝากติดตามฝากชมคลิป เที่ยววัดให้กับยายด้วยนะคะทุกคน